สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเอ็มไลท์บางนาลาดกระบังนะครับ หลังนี้เลย โอเค ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่า เอ็มไลท์หลังนี้นะครับ เป็นโครงการใหม่นะครับ แล้วก็เป็นโครงการที่ทำค่อนข้างสวยเลยนะครับ ผมเองผมยังชอบเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงวัสดุที่เขาใช้ด้วยนะครับ วัสดุที่เขาใช้เนี่ย branding ตามนี้เลย นี่นะครับ สวยเลย นะครับ มีทั้ง SCG สีก็ TOA นะครับ พวกไม้เชอร่าก็ตาเพชรนะครับ แล้วก็รวมถึงอุปกรณ์ถังน้ำก็เป็นของ DOS นะครับ แล้วก็พวกสุขภัณฑ์ก็อเมริกันนะครับเฮลเฟเล่นะครับ ก็วัสดุอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงครับ ตรงนี้เป็นบ้านที่เขากำลังก่อสร้างนะครับ ใช้วัสดุผนังก็จะเป็น precast นะครับ แล้วก็ เป็นโครงเหล็กเนาะ มุงด้วยน่าจะเป็น กระเบื้องลอนคู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจยังไม่ได้ขึ้นไปดูนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่างานของเขาทำค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็สไตล์บ้านของเขาก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆสไตล์อังกฤษนะครับ หรือยุโรปลองมาดูครับนี่ประมาณนี้เลย ผมว่าสวยเลยนะ รวมถึง mood and tone นะครับ สี แล้วก็พวกวงกบพวกอะไรพวกนี้นะครับ ขอบหน้าต่างนะครับ ตัดกันเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ สีที่เขาเลือกก็ผมว่าทันสมัยเลยนะ ดูไม่ เขาเรียกว่าอะไรครับ ดูไม่แบบ แจ๋นจนเกินไปอ่ะ ผมว่าสีเขามีระดับมีราคานะครับ สีเขามีมูลค่านะ สีก็มีส่วนสำคัญนะครับ ต่อราคาของมูลค่าทรัพย์สินนะครับทำให้มีราคาแพงขึ้นทำให้มูลค่าเพิ่มขึ้นได้เนาะ บ้านสไตล์อังกฤษสไตล์ยุโรปนะครับ แต่วันนี้พิธีกรนะครับ ใส่แว่นสไตล์จีนนะครับ แว่นออกจากกวนๆหน่อยนะครับ แต่ผมว่า มันน่ารักดีตามมาด้านในตามมาเลย ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นกระเบื้องนะครับ ซึ่งงานของส.แสงทองเหมือนกันนะครับ พื้นกระเบื้องนะครับ ก็เป็นกระเบื้องลงรถหน้าบ้านเนาะสังเกตนะ มีความเรียบนะครับ มีการ slope นะครับ รวมถึงประตูด้วยนะครับ ประตูก็ไม่ขูดด้วยนะครับ ลองมาดูใกล้ๆครับ เราวัดระดับเนี่ย ประตูกับพื้นกระเบื้องเนี่ย พอดีกันเป๊ะเลยนะครับ ปิดแบบไม่ขูดเลยนะครับ สังเกตนะ มีช่องอยู่นิดเดียวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ต้องบอกว่าเรียบร้อยแล้วกัน ใช้คำว่าเรียบร้อยนะครับ เราคำนวณรายละเอียด พอสมควรนะครับตามมาครับ สังเกตนะร่องยานงยาแนวนะครับ เดี๋ยวลองเอาโพสต์กล้องไล่ดูครับ นะครับ ต่อกันเนียนเลยเนาะ โอเคอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ กระเบื้องหน้าบ้านนะครับ กระเบื้องหน้าบ้านเราก็รับปูนะครับ เนาะรวมถึงพื้นตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้พื้นตรงนี้เราปรับทรายให้เจ้าของบ้านฟรีเลยนะ ตรงนี้เนาะ โอเคเข้ามาในบ้านครับตามมาเลย โอเคครับ โอ้ หลังนี้นะครับเป็นห้องครัว2 step นะครับ2 step เหมือนเดิมเลยเป็นทาวน์โฮมหลังมุมแต่เป็นมุมที่ไม่มีพื้นที่ด้านข้าง งงไหมฮะอีกรอบนะฮะเป็นทาวน์โฮมหลังมุมแต่เป็นมุมที่ไม่มีพื้นที่ด้านข้าง หลังนี้ก็เลยเป็นแพ็กเกจของทาวน์โฮมหลังกลาง ไม่งงนะบางทีบ้านเพื่อนๆเนี่ยเป็นทาวน์โฮมหลังมุมก็จริงแต่ไม่มีพื้นที่ด้านข้าง ผมก็จะคิดราคาแพ็กเกจเป็นทาวน์โฮมหลังกลางให้นะครับส่วนแพ็กเกจราคาทาวน์โฮมหลังมุมเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ด้านข้างโผล่ออกมานะครับอันนี้เคลียร์นะครับดังนั้นราคา วัดตามขนาดของพื้นที่ของบ้านของคุณเนาะ หลังนี้2 step หลังนี้ผมตั้งชื่อห้องครัวว่า ครัวหวานเย็นแล้วกันนะครับสีนี่แบบสดใสมากเลยนะครับสีเหมือนหวานเย็นเลยนะครับเป็นแบบออกชมพูสวยๆถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับตามมา ตรงนี้นี่ก่อนเข้าไปดีกว่า2 step พอดีอย่างนี้นี่เองนะเพื่อน ห้องครัวอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นโซนซักล้างซึ่งเป็นโซนซักล้างโปร่งแล้วก็สามารถระบายอากาศได้เป็นอย่างดีนะเดี๋ยวเปิดหน้าต่างให้ดู ครับเปิดทางไหนล่ะทางนี้ ปิดตา อันนี้เป็นบานปลาย นี่โอ้โหเป็นไงลมเข้ามาเต็มๆเลยเพื่อนดู เย็นเลยตรงเนี้ยที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นห้องรับแขกนะครับซึ่งตรงนี้สามารถเป็นพื้นที่รับประทานอาหารก็ได้นะครับและที่สำคัญคืออากาศถ่ายเทนะครับอากาศจะโฟลว์นะครับจากหน้าบ้านไปหลังบ้านจากหลังบ้านไปหน้าบ้านนะครับดูนะอันนี้หลังบ้านอาจจะต้องหมุนกล้องนิดนึงหน้าบ้านอยู่ตรงนู้นนู่นเลย นี่หน้าบ้านนะครับลมก็จะเข้าจากหน้าบ้านพัดฟู่ออกไปที่หลังบ้านนะครับ ต้องบอกว่าดีจริงๆดีจริงๆนะครับ2 step นะครับทำให้ห้องครัวของคุณเนี่ยอากาศถ่ายเทแล้วก็ตัวบ้านของคุณก็อากาศถ่ายเทด้วยนะครับ มีบางคนชอบถามว่า2 step จะทำให้ห้องครัวเล็กหรือเปล่า นะครับแคบหรือเปล่าผมบอกเลยว่า มันกระทัดรัดเหมาะสมกับตัวบ้านของคุณแล้วใหญ่ไป ผมคิดว่ามันก็ไม่ match นะครับโอเคเนาะ ผมว่าไม่เล็กหรอกเดี๋ยวเราดูกัน ล็อกให้ก่อน โอเคพร้อมยังหวานเย็น3 2 1ไป มาแล้วหวานเย็นเดี๋ยวเปิดไฟก่อนโอเค โอ้ยไฟสี warm นะครับเปิดตอนดึกสวยมากอ่ะมาดูครับหวานเย็น ตากล้องยืนตรงนี้เลยตากล้องไปยืนข้างนอกนี้ นี่ตากล้องยืนข้างนอกครับตรงนี้ หวานเย็นหวานเย็นไหมอ่ะนี่สวยไหม สวยไหมฮะ นะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นห้องครัวสี สดใสนะครับเป็นสีชมพูเลยนะครับขออนุญาตถอดแว่นตาก่อนนะครับ โอเค เป็นสีชมพูเลยสวยงามนะครับตัดด้วยโมเสสแล้วก็ตัดด้วยลายกระเบื้องที่เป็นลายดอกไม้นะครับประมาณนี้นะครับโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับผมจะอธิบายทีละขั้นตอนนะครับพื้นที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเดิมต้องบอกว่าโครงการเนี่ยลงเสาเข็มให้เรียบร้อยแล้วลงเสาเข็มให้เรียบร้อยแล้วพื้นตรงนี้ผมทำแค่งานระบบท่อนะครับคือพวกนี้ นะครับผมวางระบบท่อน้ำน้ำทิ้งน้ำดีน้ำอะไรผมวางไว้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ฝาสเตนเลสเพื่อที่จะไว้ service ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆผมเนี่ยผมจะอธิบายละเอียดมากเรื่องฝาสเตนเลสนะครับ ตรงนี้วางระบบท่อนะครับแล้วก็ทำการ ทำโครงสร้างขึ้นมาโครงสร้างนะครับโครงสร้างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประกอบด้วยหลังคานะครับหลังคาผนังนะครับฝ้านะครับผนังอันนี้เป็นผนังอิฐมวลเบานะครับ ผมทุบไปดูเด็แข็งแรงมาก ดูแรง เจ็บมือ นะครับอิฐมวลเบานะครับอิฐมวลเบาเนี่ยเจ้าของบ้านบางท่านไม่รู้จักนะครับต้องบอกว่าอิฐมวลเบาเนี่ยเขาเอาไว้ทำพวกคอนโดมิเนียมเลย นะครับ 20-30 ชั้นใช้อิฐมวลเบานะครับผมบอกให้นะครับดังนั้นแข็งแรงนะครับบางคนบอกว่าอิฐมวลเบาไม่สามารถเจาะได้ ไม่สามารถติดตู้แขวนได้ บางทีนะครับเราได้รับความรู้มาจากแหล่งหลายแหล่งเนาะแล้วความรู้หลายแหล่งเนี่ยก็มีทั้งผิดทั้งถูกนะครับดังนั้นควรศึกษาจากผู้เชี่ยวชาญนะครับผมแนะนำเนาะ เดี๋ยวเราโพสกล้องไปทางนี้หน่อยทางผมหน่อย ให้ผมอยู่ตรงกลางหน่อยโอเค ครับอยากออกกล้อง <laughs> ต่อนะฮะ ตรงนี้นะครับก็โครงสร้างเสร็จแล้วเนาะโครงสร้างเสร็จแล้วฝ้าเสร็จแล้วนะครับแต่สังเกตฝ้าของเราเนี่ยจะพิเศษกว่าที่อื่นก็คือตรงนี้ เนี่ยเจ้าของบ้านเขาขอหลุมฝ้าเพื่อที่จะนะครับให้ drop ลงมาหน่อยนึงเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าโครงการเนี่ยติดปัญหาเรื่องหลังคานะครับหลังคาเขาไม่สามารถยกสูงได้เพราะว่าติดขาแอร์ดังนั้นถ้าอยากทำฝ้าสูงนะครับก็จะต้องมีตัวหนึ่งที่ drop นะครับเพื่อที่ใส่ท่อ hood เพราะว่าข้างบนเนี่ยไม่สามารถใส่ท่อ hood ได้แล้วผมยกฝ้าชนหลังคาเลยแต่ตรงเนี้ยสามารถ ต้องบอกว่าตรงเนี้ยมันจะต้องมีท่อ hood ถูกไหมฮะท่อ hood เนี่ยปกติผมจะไว้ใต้ฝ้าแต่ตรงเนี้ยผมต้องทำเป็นช่องชาร์ปเพื่อทำเป็นช่องหลอกท่อ hood นะครับเพื่อเอาท่อ hood ใส่เข้าไปข้างในดังนี้ตรงนี้ก็เลยเหมือนเป็นฝ้าหลุมหรือเป็นฝ้าสอง step เพื่อนๆดูนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยเนาะโอเคก็ผมว่าก็โอเคนะประมาณนี้เนาะ ฝ้าจบแล้วนะครับต่อมาเรามาคุยเรื่องเคาน์เตอร์กันนะครับ value เคาน์เตอร์ครัวนะครับเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ปูนนะครับ แปะด้วยแผ่นแกรนิโต้นะครับเป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เริ่ม ตั้งแต่ก่อขึ้นมาเลยนะครับ เราใช้เป็นอิฐมวลเบานะครับต้องบอกงี้นะครับอิฐมวลเบานะครับ แข็งแรงมากๆผมทุบให้ดูเลยนะครับ คนสามารถขึ้นไปนั่งได้เลยนะนี่ ตำครกตำหินได้หมดเลยนะครับขย่มยังได้เลย <laughs> บางคนบอกกลัวไม่แข็งแรงนะครับเอาคนขึ้นไปยืนเป็น10 คนยังได้เลยแข็งแรงจริงนะครับเหล็กที่ผมใช้เนี่ยในการทำโครงเคาน์เตอร์เนี่ยใช้เป็นเหล็กเส้น เหล็ก9เลยนะซึ่งแข็งแรงมากๆนะครับเหล็กที่เขาใช้ทำถนนนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะเคาน์เตอร์แข็งแรงเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อมาข้างล่าง หน้าบานนะครับเราใช้ของคิงนะครับคิง สีขาวเลยอันนี้เป็นรุ่นในแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจของผมเนี่ยให้เป็นรุ่นนี้เลยรุ่นนี้โฮมโปรขายอยู่ 1,980 บาทนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะเสียงมันเข้าเดี๋ยวผมปิดนี่ก่อนประตู ดีขึ้นเยอะ แต่ว่าเสียงผมจะสะท้อนหน่อยนะจากกล้องนะ ได้อยู่นะเพื่อนๆทนฟังเสียงกล้องก็ได้นะไม่เป็นไร อันนี้นะครับเป็นหน้าบานนะครับของคิงนะครับซึ่งเป็นพลาสติก ABS นะครับแข็งแรงมาก เมื่อไหร่คิงได้สปอนเซอร์ผมก็ไม่รู้นะผมก็ได้แต่ซื้อของคิงนะครับถ้าคิงดูคลิปผมก็ จัดมานะครับ เป็นรุ่นนี้ Platinum Nova โฮมโปรขายอยู่ 1,980 นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่เอาผมคืนเงินให้ได้นะครับแต่ผมจะคืนให้ประมาณ 1,500 บาทต่อ1บานนะครับอันนี้บอกกันผ่านคลิปเลยนะครับ เนาะนะครับถ้าใครจะเอาราคาแพ็กเกจก็เป็นรุ่นนี้ไม่ใช่ไม่สวยนะสวย มันมีข้อดีในตัวของมันคือมันสามารถระบายอากาศได้เลยนะ ตรงนี้มันเป็นมุ้งลวด อยู่ข้างในเป็นมุ้งลวดฝังอยู่ข้างในแล้วตรงนี้เป็นบานเกล็ดสามารถระบายอากาศได้ดังนั้นใต้ซิงค์ของคุณเนี่ย มันจะค่อนข้างอับนะครับเพราะว่ามันมีน้ำและมีความชื้นนะครับรุ่นนี้คือตอบโจทย์ครบทุกอย่าง นะครับมีมือจับมีให้แต่ถ้าเป็นรุ่น curve รุ่น curve คือจะไม่มีที่ระบายอากาศหน้ามันจะเรียบมันก็จะอับแต่รุ่น curve มันก็จะดูเรียบๆสวยๆแหละอันนี้แล้วแต่ความชอบนะเพื่อนถ้าเพื่อนๆชอบไม้ก็ได้นะครับผมก็ refund เงินคืนให้แล้วเพื่อนๆก็ไปซื้อเอานะครับโอเคมาดูใต้เคาน์เตอร์กันดีกว่านี่ ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับใต้เคาน์เตอร์นะครับมีทั้งกระเบื้องผนังนะครับแล้วก็เป็น กระเบื้องพื้นนะครับแล้วก็รวมถึงท่อดักกลิ่นด้วยนี่อันนี้เป็นท่อดักกลิ่นของซิงค์ล้างจานใส่น้ำดีนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟใต้เคาน์เตอร์ด้วยนะครับปลั๊กไฟตรงนี้นะครับเจ้าของบ้านเขาก็จะติดเป็นเครื่องกรองน้ำแบบมีไฟฟ้านะครับ โอเคนะก็ประมาณนี้เนาะ ขึ้นมาข้างบน ข้างบนผมใช้เป็น ซิงค์ล้างจานของคิงนะครับ อะไรนะครับ ร้อน อะไรนะปลั๊ก
ซิงค์ของแม็ก
ของคิงของเน็กโอ้ย ขอโทษนะครับผิดจุด อันนี้ไม่ตัดนะบอกตรงว่าคลิปผมไม่มีตัดนะครับก็พูดกันจนเพลินนะฮะ ซิงของเมกนะครับของเมกสเตนเลส304โหถ่ายมาเป็นร้อยคลิปแล้วยังพูดผิดพูดถูกวันนี้ต้องบอกว่างานเยอะจริงๆนะครับเราก็จำผิดจำถูกเลยของเมกนะครับ โอเค ตามนี้นะครับต่อมานะครับซิงค์ล้างจานของเมกเมกนี่คือต้องบอกว่าดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะคือผมไม่ได้เอารุ่นถูกๆมาใส่ให้นะในราคาแพ็กเกจผมเนี่ยผมซื้อแต่อย่างดีใส่ให้นะต้องบอกตรงนะ เอาว่ายี่ห้อที่ ถูกกับเมกก็มีนะครับถูกกับเมกก็มีแต่ไม่เอ่ยแล้วกันเนาะไม่อยากโจมตี ถ้าเมกฟังอยู่ก็อย่าลืมนะครับให้สปอนเซอร์ผมด้วยนะครับทั้งเมกทั้งคิงเลยนะตรงนี้ผมออกแบบดีไซน์มามีหน้าต่างกระจกสไลด์นะครับสามารถเปิดมุ้งลวดนะครับเปิดหน้าต่างนะครับระบายอากาศได้ตอนทำอาหารนี่ ปิดมุ้งลวดโอ้โห ลมเข้าเลยดีจัง นะครับตรงนี้ล้างจานไปลมถ่ายเทดีนะครับก็แนะนำ นะครับใส่ด้วยก็ได้นะครับ แล้วใส่หน้าต่างตู้ก็จะสูงขึ้นหน่อยนึงเนาะ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่แขวนนะครับเพื่อนๆสามารถซื้อมานะครับผมติดให้ฟรีนะครับซื้อมาติดให้ฟรีเลย นะครับต้องบอกว่าในราคาแพ็กเกจเนี่ยเราจะมีให้ครบทุกอย่างเลยยกเว้นเตาแก๊สหูดูดควันแล้วก็ตู้แขวน แล้วก็พวกที่แขวนจานเนี่ยลูกค้าเราซื้อมาเองนะครับโอเคต่อครับ บนเคาน์เตอร์มีปลั๊กไฟให้1จุด2เต้าเสียบอันนี้มีในราคาแพ็กเกจอยู่แล้วแต่ถ้าลูกค้าอยากเพิ่มนะครับลูกค้าก็สามารถ on top บวกเพิ่มได้นะครับปลั๊กไฟจุดละ 2,000 บาทนะครับ บางคนคอมเมนต์ว่าแพงมากเลย 2,000 คุณไม่รู้ซะแล้วว่าสายไฟที่ผมใช้เนี่ยผมใช้เส้นใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ใช้3เส้นเมตรหนึ่งประมาณ50 บาทถ้าผมเดินจากฝ้าเดินลงมาเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมี5 เมตรละนะครับ ปลั๊กเท่าไหร่ไฟเท่าไหร่ค่าติดเท่าไหร่อันนี้มันต้องรวมนะครับถ้าใครเข้าใจก็เป็นลูกค้ากันได้ <laughs> ต่อ อันนี้ลูกค้าซื้อเองนะครับซื้อเองนะครับเตาแก๊สฮูดดูดควันนะครับรวมถึงท่อฮูดด้วยนะครับผมติดตั้งให้ฟรีนะครับส่วนที่ใคร ไม่อยากติดตั้งก็ได้เหมือนกันก็มีเคาน์เตอร์ให้นะครับจะทำเคาน์เตอร์ drop ลงมาเพื่อที่จะเอาเตาแก๊สแบบรุ่นที่แบบไม่ใช่ฝังนะเอาแบบวางก็ได้นะครับเตาแก๊สก็มีหลายรุ่นแต่ผมแนะนำฝังดีกว่าทำความสะอาดง่ายเดี๋ยวนี้เขาใช้กระจกเทมเปอร์กลาสจะทนมากนะครับผมเปิดไฟดู ไฟมาแล้วพัดลมล่ะ พัดลมเปิดตรงไหนครับ สารภาพโอ้ติดแล้วโอ้โห แรงนะเนี่ย โอ้โหใช้ได้เลยครับ ปิดไฟก่อนโอเคมีเวลาบอกด้วยนะครับมีเวลาบอกด้วยนะครับโอเค ใต้เตาเปิดให้ดูก่อนเลยนี่ถ้าใต้เตาของเราจะ drop นะถ้าไม่มีปัญหาแก๊สตรงนี้สามารถใส่แก๊สได้เลยนะครับใต้นี้เลยนะครับไม่เป็นอันตรายแน่นอนนะครับปูกระเบื้องให้หมดเลยทุกด้าน นะครับโอเคตรงนี้ก็ลิ้นชักเหมือนเดิม ใส่ช้อนส้อมอะไรได้หมดเลยนะครับ เนาะตู้แขวนก็ซื้อมาผมติดตั้งให้นะครับ สังเกตเพื่อนโลโก้คิงสีแดง สีแดงเนี่ยเกรดมันจะต่ำกว่าสีเงินนะครับของผมเนี่ยผมใช้สีเงินเลยนะอันนี้เจ้าของบ้านเขาซื้อมาเองแต่ว่าถ้าชอบลายนี้ มันก็ต้องเป็นสีแดง <laughs> เพราะว่ามันก็ผลิตตามเกรดของวัสดุเกรดข้างบนเนี่ยกับเกรดข้างล่างเนี่ยเขาติดคนละแบบนะแต่เพื่อนๆดูข้างล่างโลโก้สีเงิน จะแพงกว่าสีแดงจำไว้ โอเคตามนั้นครับผมขึ้นมาเลยต่อมานะครับผมจะไปอย่างรวดเร็วนะครับตรงนี้เป็นจุดวางตู้เย็นนะครับโอ้โหตู้เย็นนี้ตู้ใหญ่มากนี่อย่างนี้เลยสองบานเปิดได้เลยนะ สองบานเปิดได้เลยนะใหญ่มากนะครับ มีเนื้อที่เหลือนะครับ ออกข้างนอกเปิดประตู ตรงนี้มีมุ้งลวดด้วยนะครับมุ้งลวดออกฝั่งนี้ก็ได้ออกฝั่งนี้ก็ได้แต่ผมแนะนำเพื่อนนะ ถ้าตรงนี้วางตู้เย็นเราไม่สามารถเดินชนตู้เย็นแล้วออกไปได้ดังนั้นเพื่อนๆออกฝั่งนี้ นี่ออกฝั่งนี้ นะครับเปิดให้ลมระบายปิดมุ้งลวด เวลาทำอาหารห้องครัวต่อให้คุณมีฮูดเนี่ยมันก็ยังมีกลิ่นนะครับดังนั้นกลิ่นก็จะระบายออกไปข้างนอกได้เหมือนกัน เฮ้ยเมื่อกี้ผมลืมบอกนี่โมเสส อันนี้คือโมเสสนะลองมาดูใกล้ๆโมเสสเนี่ยปูยากนะถ้าปูให้สวยเนี่ยอันนี้คือสวยนะนี่มาดูใกล้ๆตรงนี้ครับ นี่ครับนี่เลยนี่เลยที่ผมชี้ที่ผมชี้ นี่คือโมเสสนะเพื่อนโมเสสตรงนี้ปกติเนี่ยผมมีค่าปูเพิ่มนะ คิดเมตรละ500 บาทนะค่าแรงอย่างเดียว นะครับขนาดประมาณสัก5 เซนถึง10 เซนเนี่ยความกว้างเนี่ยมาดูใกล้ๆครับ ความกว้างเนี่ย5 เซนถึง10 เซนนะครับแล้วก็ยาวออกไปเนี่ย1 เมตรเนี่ยคิดค่าติดตั้ง เมตรละ500 บาทนะครับเพื่อนๆแต่เพื่อนต้องซื้อโมเสสมานะต้องบอกว่าโมเสสเนี่ยมันต้องใช้เครื่องรีดเนี่ยรีดนะครับใช้เครื่องรีดรีดนะครับแล้วก็ต้องแต้มแนวให้ลงล็อกด้วยดังนั้นติดยากเนี่ยโมเสสติดบนล่างเลยเพื่อนดู ลองโพสดูมุมไกลๆนะสวยแล้วก็ตัดด้วยกระเบื้องลายดอกไม้นะครับ ก็คือรอบห้องเลยตรงนี้ไล่ไปเลย ไล่ไปเลยฝั่งนี้ก็มีนะ ฝั่งนี้ก็มีนะไล่ไปเลยไล่ไปเลยป๊าบไล่มาเลยป๊าบถึงนี่เลย นี่ นะครับตรงนี้เป็นโมเสสข้างบนก็โมเสสนะครับผนังนะครับ ก็นะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครติดโมเสกก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับถ้าใครชอบก็ติดถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่ข้อเสียของเขามีข้อดีก็มีข้อดีก็คือสวย ดูสวยไหมล่ะมันตัดเป็นแนวข้อเสียนี่ถ้าอยู่ตรงฮูดนี่ผมบอกเลย น้ำมันมันจะลงร่องแนวเนี่ย นานๆเข้าเนี่ยร่องแนวของโมเสสเนี่ย มันจะเป็นไง มันจะสกปรกมันจะดำทำความสะอาดยากนะครับดังนั้นกระเบื้องที่คุณเอามาใช้ปูเนี่ยคุณควรเลือกกระเบื้องที่มี ร่องแนวน้อยๆนะครับถ้าปูห้องผนังห้องครัวนะผมแนะนำร่องแนวน้อยๆแล้วก็เลือกเป็นเฉดเดียวกันโทนเดียวกันนะครับอย่างห้องเนี้ย เฉดสีได้โทนได้ mood and tone ได้นะครับพื้นสีออกสีครีม นะครับออกสีแบบครีมเข้มๆเคาน์เตอร์ไล่เฉดมาเคาน์เตอร์ครีมอ่อน นะครับผนังตัดด้วยชมพู ชมพูมีลายดอกนะครับแล้วก็ความ mood ของมันนะครับก็ไปด้วยในทิศทางเดียวกันนะครับโทนก็จะเป็นโทนออกสีหวานๆผมเลยตั้งชื่อว่าเป็นห้องครัวหวานเย็นนี่เลยเราไปดูนอกกันมาตามมาครับ ออกมาข้างนอกนะครับก็ตรงนี้เป็น step ที่2นะครับซึ่งพื้นตรงนี้จะต่ำกว่าในห้องครัวนะครับพื้นตรงนี้จะต่ำกว่าในห้องครัวแล้วที่ผมยืนนะตรงนี้ก็จะวางถังน้ำปั๊มน้ำนะครับแล้วก็มุมนี้นะครับมุมนี้เลย วางเครื่องซักผ้าได้นะครับสามารถวางเครื่องซักผ้าได้มีปลั๊กไฟมีก๊อกน้ำพร้อมมีน้ำทิ้งพร้อม ข้างบนมุงด้วยแผ่นใสหมดเลยนะเพื่อเราดูโพสต์กล้องขึ้นครับโอเค นะครับมุงด้วยแผ่นใสหมดเลยนะครับแล้วก็ข้างนอกตรงนี้กดลงมานิดนึงครับตรงนี้ก็จะเป็นท่อนะครับเราเดินท่อไฟนะมีแยกเฟกแยกอะไรพร้อมนะครับเข้ามุมเข้าต่อ พร้อมหมดเลยนะครับตรงนี้เป็นถังน้ำปั๊มน้ำของดอส รุ่นอะไรเนี่ยเปิดได้ไหมอ๋อนี่เป็นที่เปิดฝานะ อุ้ย โอ้ที่เก็บน้ำอุ้ยรุ่นใหม่สวยแล้วเนี่ย เปิดง่ายด้วยไม่สูงด้วย แต่ผมว่ามันอ้วนไปนิดนึง <laughs> อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ อันนี้เป็นห้องครัว2 step แต่หลังบ้านเขาเนี่ยมีพื้นที่ส่วนเกินซึ่งไม่ได้อยู่บนเสาเข็มผมก็เลยไม่แนะนำว่าให้ทำครัวเต็มไปถึงผนังข้างนอกผมก็เลยแนะนำว่าให้แค่ลงเสาเข็มแบบปูพรมแล้วก็ทำเป็นทางเดินเรามาดูกันตามมาครับจบแล้ว ตรงนี้กับตรงนี้ก็ต่าง step กัน จะต่างกันประมาณสัก5 เซนโดยประมาณจะต่าง step กันนะครับ ตรงนี้ยาวๆเลยที่ผมเดินเนี่ยยาวๆเลยตึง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 ตรงนี้เป็นที่ตากผ้านะครับเป็นที่ตากผ้านะครับยาวๆเลยเป็นที่ตากผ้าสามารถใช้ราวตากผ้าตากได้เลย นะครับสบายๆตรงนี้เจ้าของบ้านเขาทำระแนงปิดไว้นะครับทำระแนงปิดไว้ ผมต้องบอกให้นะว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ส่วนเกินที่ออกมาจากตัวบ้านและไม่มีเสาเข็มถ้าคุณทำห้องครัวเนี่ย สุดเลยสุดรั้วเลยคุณทำห้องครัวเนี่ยสุดรั้วเลย ห้องครัวของคุณจะหักเลยนะ จะหักครึ่งเลยนะหักครึ่งเพราะตรงนี้ไม่มีเข็ม ดังนั้น ก่อนที่คุณจะทำอะไรเนี่ยคุณควรที่จะศึกษาก่อนนะครับหรือปรึกษาบริษัทต่อเติมบ้านถ้าใครบอกให้ทำคุณทำห้องครัวสุดเลยได้ครับได้ครับเขาจะไม่ได้รับผิดชอบคุณเพราะว่าพอเขาทำเสร็จเขาก็ไป นะครับตอนแรกเจ้าของบ้านเอาแบบมาให้ผมนะ ทำสุดเลยผมแก้แบบให้ใหม่หมดเลยนะครับ เนาะอ่ะตามนี้ตรงนี้เป็นโซนซักล้างนี่ก็ drop ไปอีกนะเจ้าของบ้านซัก drop นะครับก็ตามนั้นผมทำได้หมดนะครับมี floor drain มีอะไรให้พร้อม นะครับข้างบนเป็นรางน้ำสแตนเลสนะเพื่อนนี่รางน้ำสแตนเลส ยังมีรางน้ำให้อีกนะนี่รางน้ำในตัวเลยนะ นี่ไล่ไปเลยตรงนู้นเลยนู่นอันนี้ก็เป็นที่ออกของท่อ hood นะครับ แสบตา อันนี้ที่ออกของท่อ hood นะเป่าทางนี้นะครับ ก็แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นระแนงอย่างที่ผมบอกเป็นระแนงบางตานะครับ ก็เป็นส่วนตัวตรงนี้ตากผ้าสบายๆคุณคิดว่าตากได้ไม่ได้คุณก็ดูหน้าผมในดำหมดแล้วเนี่ย ร้อนสุดๆ <laughs> เข้ามาตรงนี้เข้ามาในร่มดีกว่า จะจบแล้วนะครับ โอเคเนาะสวยงามนะครับมีระแนงสองฝั่ง แต่กล้องตามมาเลยมา เอาแล้วเนาะเมื่อกี้นะครับต้องบอกว่าถ่ายอยู่นะครับที่ผมบ่นว่าร้อนเนี่ยเครื่องเนี่ยดับไปเลยนะครับเครื่องดับไปเลยขึ้น heat นะครับขึ้น heat แล้วก็ดับไปเลยนะครับก็ เมื่อกี้เอาเครื่องไปใส่ที่รถยนต์แล้วใส่ตรงแอร์นะครับมันก็เย็นขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปสุดท้ายให้ดูนะครับสุดท้ายนะครับต้องบอกว่าห้องครัวเนี่ยไม่ว่าคุณจะออกแบบอะไรมาก็แล้วแต่นะครับผมพูดจริงๆว่าแบบเนี่ยก็คือแบบหน้างานจริงก็คือหน้างานจริงนะครับถ้าเพื่อนๆอยากทำจริงแนะนำนะครับ ให้คนที่เชี่ยวชาญเนี่ยเข้าไปวัดเข้าไปสำรวจหน้างานแบบจริงๆให้คุณดีกว่านะครับบางที interior ออกแบบมาเนี่ยไม่สามารถใช้กับหน้างานจริงได้นะครับ ผมเจอแบบของ interior เนี่ย10 คนเนี่ยใช้กับหน้างานจริงได้ประมาณ 5-6 คนเองนะครับผลสุดท้ายก็ต้องมาวัดขนาดให้มันเป๊ะนะครับเพราะว่า รายละเอียดต่างๆนะครับบางที interior เขาไม่เข้าใจนะครับเช่นการก่อผนังเนี่ยมันก็ต้องมีระยะล่นระยะอิฐมวลเบาก็คือ7 เซนติเมตรเวลาเราฉาบ มันก็จะกินมาอีกประมาณ3 เซน4 เซนมันก็จะประมาณ 10 ถึง 11 เซนดังนั้นถ้าคุณเอาเป๊ะทุกเซนติเมตรเลยเนี่ยถ้าคุณจะให้ลงล็อกเลยนะครับคุณจะต้องเข้าใจรายละเอียดงานทั้งหมดนะครับรูปแบบงานทั้งหมดคุณถึงจะให้มันลงล็อกตามที่คุณเขียนมาได้ นะครับอีกประเด็นหนึ่งคืออย่างบ้านหลังนี้นะครับที่ผมเคยพูดไปว่า ด้านข้างเนี่ยเขาไม่มีเสาเข็มแต่เจ้าของบ้านเขียนแบบมาเรียบร้อยคือจะทำเต็มไปเลย นะครับจะทำผนังเนี่ยล่นออกไปอีกนะครับซึ่งที่ผมบอกว่าถ้ามันผนังมันล่นออกไปเนี่ยมันจะไม่มีเสาเข็มแล้วเวลามันทรุดเนี่ย เคาน์เตอร์ของคุณที่ยืดออกไปนะมันจะหักตรงนี้นะตรงนี้มันจะเกิดรอยร้าวเลยนะรอยร้าวเลย นะครับดังนั้น ควรที่จะนะครับศึกษาให้ดีก่อนก่อนทำนะครับ หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเลยทีเดียวจบนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมไปสำรวจหน้างาน หรือให้ทีมงานของผม ตอนนี้ผมมีทีมงานอีกหนึ่งคนนะครับ ที่มีความเชี่ยวชาญเหมือนกัน จะไปสำรวจหน้างานให้คุณนะครับ คุณก็ติดต่อเข้ามาทางแอดมินนะครับ โดยการแอดไลน์นะครับ @stcon นะครับ เข้ามาสอบถามดูก่อน ถ้าคุณมีแบบคุณมีระยะกว้างคุณยาวคุณส่งมาก่อนแอดมินจะช่วยประเมินราคาคร่าวๆให้ก่อน หลังจากนั้นนะครับ ถ้าคุณคิดว่าราคาโอเคแล้ว คุณโอนเงิน 2,000 บาท คุณชำระ 2,000 บาท เพื่อที่จะเป็นค่าสำรวจหน้างาน ทางทีมงานของเราก็จะไปสำรวจหน้างานให้คุณนะครับ ถ้าราคาโอเค ตกลงกันวันที่สำรวจหน้างานจบเรียบร้อยนะครับ เงิน 2,000 บาทเนี้ยนะครับ สามารถนำไปหักกับค่าต่อเติมได้นะครับ โอเค พูดสั้นๆแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้พูดนานเหลือเกินสำหรับห้องครัวหวานเย็น ซึ่งตัวผมเองก็ชอบเหมือนกันกับสีสันที่เจ้าของบ้านได้ดีไซน์ออกมานะครับ สีสันคุณสามารถเลือกเองได้หมดเลยนะครับ เราไม่จำกัดนะครับ เราจำกัดแค่ราคากระเบื้องนะครับ กล่องละ 200 บาท ซึ่งกล่องละ 200 บาทเนี่ย มันเป็นราคากลางๆที่สุดแล้วนะครับ ไม่ได้ถูกจนเกินไปด้วยนะ จะบอกให้เนาะโอเคนะครับลายคุณออกแบบได้เองหมดเลย อย่าลืมถ้าติดต่อเข้ามาทางไลน์แอดช่องทางเดียว ถ้าโทรศัพท์มาบางสายก็ได้รับบางสายก็อาจจะไม่ได้รับต้องขออภัยณที่นี้เลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าของเราเยอะจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ